สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูหมู่บ้านพาทาโกเนียนะคะ อยู่ถนนสามวาค่ะ
สวยๆค่ะ
ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ อยู่ซอยสาม
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
ด้านหน้าหมู่บ้านมีสิ่งอำนวยความสะดวกร้านค้ามีทุกอย่างค่ะ
ค่ะสองชั้นทำใหม่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ
ห้องโถงนะคะ สวยมาก อันนี้ห้องกว้างนะคะ อันนี้ห้องโถงค่ะ ชั้นหนึ่ง กว้างขวางค่ะ อันนั้นตรงนี้สามห้องนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำ ด้านหลังทำครัวได้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ด้านหลังมีปั๊มน้ำให้ค่ะ ปั๊มน้ำแถมให้นะคะ กว้างขวางค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ ได้ขึ้นชั้นสอง
ไปดูชั้นสองนะคะ
ห้องเก็บของ
หน้าบ้านก่อน เดี๋ยวจะพาดูหน้าบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นดูชั้นสอง
นี่บริเวณด้านหน้า
โอเค สวยงาม นี่บริเวณชั้นสองนะคะ
ข้างบนสามห้องนอน
ด้านหลังจะมีสองห้องนอนค่ะ
ห้องนอนเล็กก่อนนะคะห้องนอนเล็กสองห้อง
ห้องนอนเล็กสองห้องนะคะ นี่สองห้องติดกันเลย และนี่ก็จะเป็น
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำแยกห้องอาบน้ำนะคะ
ห้องน้ำมี แยกห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำมีกระจกกั้นให้
แล้วนี่ห้องนอนใหญ่
สวยงาม อันนี้คือห้องใหญ่ค่ะ ห้องคิงไซส์เลย มี มีแอร์ให้หนึ่งตัวแล้วค่ะอันนี้
มีแอร์ให้หนึ่งตัวค่ะ ห้องนอนใหญ่
เนี่ยนะคะ บรรยากาศก็น่าอยู่ค่ะ
บริเวณหน้าบ้าน
บรรยากาศน่าอยู่ เงียบๆก็สงบดีค่ะ แต่ของกินเยอะมากเลยค่ะ
คือชั้นบนค่ะสามห้องนอน
หน้าปากซอยนะคะ ตรงนี้สวยงามมาก
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
เออ ห้องโล่งๆนะคะ
นี่สองห้องนอนนะคะ
สวย ท่านไหนสนใจก็ทักแดงมาได้เลยค่ะ
สนใจทักแดงมาได้เลยค่ะศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่สองศูนย์ห้าหกเก้าค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่สองศูนย์ห้าหกเก้านะคะ